บ้าแล้ว เฮียลงไปลงไปแตกแตกแตกเอ้าแตกแตกแตกเอ้า โอ้ย ยิงอะไรกับมันได้มันโหดกว่าเรา จะเจอกัน
เจ๊แม่งคมว่ะ
คมดิ
ไอตัวที่ใส่ SC อ่ะ
เออมันไอ M1 ก็คม VS ก็คม
ตัวเหี้ยยิงดิ
พี่ก็ยิงดิ
ฮะ อ๋อเก็บโล่ไปแล้ว ไอ้มา10
ของ
กว่าคนเลย เอา โอ้คิววีแล้วด้วยไอ้สัส
เชื่อป่ะถ้าเรามีพวกพี่เกมอะไรเงี้ย ไหว เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน ซิมเลตนี่เล่นอย่างรัวๆ ผู้แชร์มันทั้งนั้นเลย
โว้ยสัตว์
แควสัตว์ได้แค่เยอะอย่างเดียวมึงอะ
โดนแรกโดนแน่
แคว นายคิวแซ่บผม เล่นไอ้เหี้ยชี้
กี่ควาย
ตายควาย
โง่มันโง่มันยาก โง่เอ้ย ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกมันไว้
ดิดดิด
ติ๊กดิแย่งอะไร
เสียโป๊อยู่ไหนเสียโป๊
เว้ย
มันอยู่ไหนอะ
อ่ะสุดหนีอ่ะ เหี้ย แกนใหญ่แล้วพวกมึงอ่ะ เฮ้ยใครวะ
ทีมแม่งคงกันแล้วเกินไอ้เหี้ย
คือไม่ธรรมดา
สัตว์โลกก็จะหมดแม่เยะ
เว้ยแล้วหนี
แม่เยะแม่เยะ แม่มึงเยะ
ไว้แล้วเจ๊ ไว้แล้ว
แม็กหน้าผมมี
เรื่องของแรงมันไอ้เจ้าตอบเลย หัวร้อนแล้วนะสัตว์
ร้อนไม่ตายเหี้ยน่าจะ44บ้า บ้าเหี้ยบ้าไปแล้ว
ร้อนแล้วนะ
เออไปซอบอื่นเถอะไม่ไหว
เรื่องนี้แหละตัวเหี้ยแรงนี่ของพวกมันอะ ของแรง
หน้าไม้กูไปไหนเนี่ย
โอ้ยพวกนายแคนใหญ่ว่ะ
จะสู้อะไรมันได้
เฮ้ยชุด SF ไอ้เหี้ย
โอ้พอเหอะชุดเดฟ
งั้นก็เลิกเล่นเถอะไอ้สัตว์ถ้ามันจะเล่นกันอย่างเงี้ย
คนดูกี่ตัว แคนกากเนี่ย
ไปเซิร์ฟอื่นเถอะ พี่แม็ก
ไร
ไปเซิร์ฟนี่ไหม
โอ้ยเหี้ยหนีแม็กต้องหนีอ่ะ
เบอร์นิ่งฮอล
พี่ลงอะไรเปลือก
หน้าไม้ยิงเรียงตัวไอ้สัตว์
ตั้งแต่โอเค
ตายก็ต้องตายอ่ะ
สมอลวิวไหม
มึงเล่นคนเดียวกูบอกว่าอะไรกูจะเล่นเซิร์ฟนี้
มันเอาของไปผ่านอะ
เรื่องมึงเถอะ
ตายตายตาย
นางเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
อะไรอะไร ฮะ เล่นด้วยป่ะพวกนายอ่ะ
ไอ้โอ้โหถ้าเอาสไนมานี่หลอยหลังได้
สวัสดีผมเหรอ เฮ้ยพวกนายอ่ะ เฮ้ย
ไอโป้
แคนใหญ่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่หรอกฉันไปแล้ว
ยิงดิ ทำไมพวกนายเล่นไก่อย่างเลย
เล่นกันในร้าน
อ๋อ
อ๋อพวกนายตีกันหน่อยดิเรามา3 คนเอง
เนี่ยเราก็เล่นกันในร้านสามคน ที่เล่นบ้านไหนกันเมื่อกี้
เฮ้ยนายยิงเรานายยอมแล้ว แม็กรูดพี่แม็กรูด
โอ้ไม่เอาอย่าเล่นบอลเลย
นายยิงเรานะ
ถามคนชื่อ ตอนเรียนเรียนต่อ
ตอนแล้ว
วาย
แตกกระดูกควาย
แต่บดีควายกิ๊กกิ๊กกิ๊ก เดี๋ยวเจอ
เออปากดีแต่มึงรู้ไอ้สัตว์ปากดีแต่มึงรู้
ไอ้พีเดี๋ยวเจอกูกระโดดติงยึงไอ้เหี้ยอยู่หลังบังเกอร์
เออเหี้ย
เจอกัน
เออมาเลยสัตว์
ดู
สัตว์พ่อสัตว์แม่ของไหนนะขี่น้องจอ
ไม่เป็นไร
อะไรวะบ้าเปล่าบ้าเปล่า โอ้ ไม่ช่วย ไม่บ้านไม่บ้านไม่บ้านไอ้สัตว์ เจอกูคูปองสายเดียวไปเจียวเรื่องแสง รู้จักเปล่าคูปองคูปอง
เข้าบ้านแดงพี่
ไอ้ยิง
รูดแม่งหมดเลย
เฮ้ยอย่าเก่งแต่ปากไอ้สัตว์แน่จริงมาทีละคน
มันพูดไม่ได้ พูดไม่ได้พูดไม่ได้ตายแล้วพูดไม่ได้ เข้าบ้านแดงเข้าบ้านแดงเข้าบ้านแดง
เก่งแต่ปากไอ้
เดี๋ยวเจอกันคูปอง
ไอ้เหี้ยทำไมแม่งปากดีอย่างวะไอ้สัตว์เล่นเยอะแล้วปากดีอย่างวะ นอกจอจะเตะหน้าไอ้สัตว์เหมือนกัน
เฮ้ย
หายไอ้เหี้ย
เฮ้ย
นอกจอห้ามพูดนะหายต่อยปากแตก
เฮ้ย พูดมาไม่โหดว่ะโหดลุมนะ1-1แล้วกากอ่ะ
เฮ้ย ATB ไม่เอาดิขอมีเข้าบ้านแดงก่อนดิ ยังไม่ชักของแดงออกมาเลย
โยมอยู่ไหน โยมมึงยิงมาพี่เหรอ
โอ้ยโอ้ย
บ้านแดงเหงาครับ
บายบายบายจบคลิป